ตอนนี้ประธานในพิธีทำการตัดริบบิ้นแล้วครับ ได้ทำการเปิดทำการแข่งขันถ้วยพระราชทานสมเด็จ พระกนิษฐาราชเจ้าพระเทพของเรานะครับวันนี้ ที่สนามบ้านดอนแห่งนี้นะครับขอบคุณครับทุกท่านที่ให้การ สนับสนุนสำหรับโครงการ นกเขาใหญ่แห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณครับ ทุกท่านเข้าพิธีการแข่งขันนกกันแล้วนะครับตอนนี้เริ่มทำการแข่งขันนก กันแล้วนะครับนกกรงนกจุกของเราพิธีการเราได้จบสิ้นลงแล้วตอนนี้ทำการแข่งขันนกแล้วนะครับขอบคุณครับทุกท่าน ที่ให้การนำนกเข้าสู่สนามกันในวันนี้ นะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้ ตอนนี้เริ่มทำการแข่งขัน กันแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ อยู่5 คู่แล้วครับ5 คู่แล้ว ตอนนี้เป็นรายการไก่สวนใหญ่ จากตำบลบ้านดอนนะครับ นกวันนี้เข้าทั้งหมด3 รายการ200 ฝ่าย 3 นาที
ที่มา รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็น
นก เตรียมเข้าสนามนะครับนกเตรียมเข้าสนามเยอะ
เช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา
แต่
หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นใน